สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพานักเรียนจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี ออกเดินทางไปเรียนรู้นอกห้องเรียนกันค่ะ จุดแรกนะคะเราไปกันที่พิพิธภัณฑ์เจ้าแม่ลิมกอเหนียว ที่นี่เต็มไปด้วยเรื่องราวประวัติศาสตร์และธรรมชาติ เด็กๆ ตื่นตาตื่นใจกับสิ่งของจัดแสดงมากมาย สนุกไปกับการได้ความรู้ใหม่ ต่อด้วยต่อด้วยศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว สถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองปัตตานี เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องราว ความศรัทธา และวัฒนธรรมที่สืบต่อกันมายาวนาน จากนั้นเราเดินทางไปที่มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี ศูนย์รวมจิตใจที่งดงาม เด็กๆ ได้สัมผัสความอลังการของสถาปัตยกรรม และเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนาอิสลามอย่างใกล้ชิด สายหน่อยเราพาเด็กๆไปที่ห้างบิ๊กซี ปัตตานี เพื่อทำกิจกรรมสุดสนุก หนูน้อยนักช็อป ที่นี่เด็กๆได้ฝึกการใช้เงิน ฝึกการตัดสินใจ และเลือกของที่ตนเองชอบ พร้อมรอยยิ้มเต็มหน้า ตลอดทั้งวันเด็กๆได้ทั้งความรู้ ความสนุก และประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ไม่อาจหาได้จากในห้องเรียน นี่แหละค่ะ การเรียนรู้นอกสถานที่ของเรา ทั้งสนุกและเต็มไปด้วยความสุขจริงๆ